บางครั้งเวลาที่เราเริ่มอายุมากขึ้น เราจะเริ่มเห็นชีวิตมากขึ้น เราจะเริ่มอ่อนน้อมถ่อมตนกับชีวิตมากขึ้น เราจะเริ่มรู้ว่าสิ่งไหนที่ไร้สาระที่ไม่ควรค่ากับการสนใจของเรา เราจะเริ่มไม่เสียเวลาไปกับเรื่องที่มันไม่จำเป็น เราจะเริ่มยอมรับในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แล้วก็เดินหน้าโฟกัสไปกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงได้ เราเริ่มที่จะหยุดควบคุมในความสัมพันธ์ต่างๆ หรือสิ่งต่างๆ ที่มันเหนือการควบคุมของเรา เราจะเริ่มกลับมาดูแลการเติบโตของเรา การเติบโตที่มันไม่เร็วเกินไป ไม่ช้าเกินไป กลางๆ เป็นธรรมชาติในแบบที่เราเป็น เราจะเริ่มเลิกสนใจในความคิดเห็นของผู้อื่นที่มันไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตของเรา บางครั้งอายุอาจจะไม่ได้เป็นสาเหตุหลักของทุกสิ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่เราเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางได้